ก่อน ไปนั่งกินข้าวก่อนทุจ้า
สบายดีมาเด้อมาเด้อกินข้าวนำมานาหน่อยขอเด้อสิป้อนข้าวร้านเด้อนี่ แต่งตัวเรียบร้อยมานา สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุงเออเอ้ยล่ะคนหู กินข้าวนำมานาเด้อ กินข้าวนำมานาคนน่ารักเออโอ้ยเก่งหลาย
ได้แล้วยักยักคือเต็มกล่อง
เก่ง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  มีใส่กรอกห่อสมทอดไข่ ใส่กรอกนี่ยันเพิ่นบ่อยากกินเลยป้อนไข่เอา อืม อืมเก่งไรเก่งไรเก่งไร
เอาให้กินเองนะเห็ดเป็นคำหาว่างไว้
แล้วมันเสร็จเป็นคำให้เด้อ แต่คำยุบเอาเองเลยด่าเด้อ นี่นี่นี่มีเห็ดให้เด้อนี่นี่ยุบเอา เออยุบเอากินเองเออง่ายนั่นนะบ่เฮ้ย นี่ เป็นสาวแล้วก็ต้องให้แม่ป้อนแล้วยุบกินเองนี่ มีเห็ดเป็นคำให้เอาน้ำมาไว้ใส่จอกมันมาให้เลยน้ำฮะ อืมเออโอ้ยเก่งเก่งเก่ง นี่ไม่เห็ดเป็นคำให้ อีลาเก่งอีลี ตอนเขาลานลูกหลานเอ้ย ซีที่น่ารัก เอฟ ซี ที่น่ารักของมานาน้อย มากินข้าวเด้อกินข้าวเยอะๆ
ยังว่าเขาคอมเมนต์เนี่ยว่าเขียนบ่เป็นบ่เป็น ยังบ่เป็นบ่บ่แม่นนั่งบ่เป็นอีหยังนั่งบ่เป็นให้เขียนนั่งบ่เป็นแม่
เอานี่
ยังไปหาอ่านคือเข้าพัก
มองอืม
นี่นี่คอมเมนต์
อืมกินอืม เก่งอีหลีอืม ร้านก็เก่งอีหลี ขนมมัน ชบหนึ่งผู้เดียวกินหมด มาเมื่อคืนนี่มาซ้ำเมื่อเช้านี่ ให้กินนะเพิ่นนอนน้ำยายได้มานาได้ นอนน้ำยายสบาย มุมมุมมุม เบิ่งกินบ่ใส่กรอก ไปลองเห็ดกันเบิ่ง ใส่กรอกหวานนี่เอาเอามักคำได้ก็เอาโลด อืมอืม
ไปเอาหน่อยอยู่งานไปได้ไหมเข้าไป
อืม อืม มากินใส่กรอกนะเหรอมันไข่
เข้าไปละล่าแล้ว
อือเออใส่กรอกกิน กินกี่แม่กินงามใช่
สองโมง งาน
มึง เออ อืม เอ้ยเก่งเลย แพงเด้กินข้าวเลย กินข้าวนี่แพงเด้ เขาก็นอนมารับเมื่อคืน มานานนอน ตื่นหกโมง คอยนอนตอนห้าโมง เลยตีรับเฉยคอยนอนกับเขาไปรับแต่เขารับตาไปเฉย คนตื่นแล้วเพิ่นก็กายคอย ยันคอยดอก กระเป๋าอีน้ำมันหกตาดอก ดอก มามามีมี แม่มน แม่มน เมื่อคืนเนี่ยเขาไปพบมันสินอนมันแบบคืออยากไห้ได้ แต่นอนแต่หัวค่ำนอนแต่หัวค่ำเนี่ยตื่นมาแล้วนอนมารับนะถามมาแม่เพิ่น แม่มนแม่มนจับ ย่างออกไปย่างออกมา คืออยู่ไห้ แม่มันเป็นตีโกโก้ว่ะ แม่มนไหลโกโก้ไปไหลโกโก้ โก้ขับโทรศัพท์ไปเขาบอกเพิ่น
เออมาคิวใส่กล้อง
วิทย์ไพ่อยู่ในนอน <laughs> เอากินหนูกุ้งมั้ง
อิ่มแล้วมั่งกินหลายคำ
อืม
อิ่ม
นี่ข้าวเขา
อิ่มแล้วล่ะ
อิ่มแล้วกินเด่น กินน้ำเด่นน้ำ แปรงฟันเองได้มั้งครับ
แปรงคู่มือได้ฟัน
แปรงฟันเอง เริ่มแล้วเริ่มเริ่มจะแปลงเองแล้ว มึง ที่พากันแกงทำไม แรงเลยฮักเอาเลยค่ะ
บ่บ่บ่อันตราย
เพื่อนโยนกันแดงทำไมได้ได้เลย
กินน้ำกับประทัน
ฮักข้าวเดียวกับป่ง ได้ก็ได้เห็นแดงทำไม นี่พวกแกงน่ะนอก็มีแดงก็มีเลยเขาไม่ทันอยาก กินอยู่เรื่อย มั้ง สมห่อสิบบาท ห้าพันกีบ ซื้อหานางเข็ม สมสวรรค์ สมห่อห้าพันนั่นแหละเห็นได้เลยค่ะ ห่อสิบบาท กินไม่ถึงไม่ทั้งแบบ
อิ่มแล้วค่ะพาอิ่มแล้วก็เช้าลูก
เดี๋ยวบางครั้งให้มันกินก่อนไม่ต้องปรุง อ่ะ นี่นะมุมมีสองคำนี่มุมมันจะสองคำจะอิ่มแต่กะ
บ่สนดอกมันอิ่ม เขาก็คำนี้เห็นบอกว่าอิ่มแล้ว
กินน้ำจ้ะ เอ็มเนี่ยกินน้ำ
เอาบายบายป้าลุงไหม
กินหลายคำนะ
บายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะก่อน
มานาสิไปเที่ยวด้วยสวัสดีก่อนลูกมันนบก่อนนบก่อน
ไหว้ก่อน
สวัสดีจ้านบก่อนนบ
ไหว้พระก่อนทุจ้า
นบไปดี ทุจ้า เสร็จแล้วบ้าลูกอืม คือไปนะแม่เพิ่นแล้วไปเพื่อนนั่นสาวอุ่นเพิ่น ไปเล่น
นั่นนั่นอยู่ข้างล่าง
อย่าลืมซื้อเครื่องแกงเรื่อง
ก็นั่นไง มะนาวก็เดินลงสิลูกลุกขึ้นลุกเออเห็นไหมน่ะอืม
แล้วก็จะออกไปเล่นน้ำลังละ ไปช่วยเพิ่น
อิ่มแล้ววะ อิ่มแล้ว
ไปหาดิ เพื่อนผู้เดียวกับบ่มวนได้ไม่บนกันละ
สวยเลยได้แม่มันเที่ยงเลย
ออก ออกไปพุ่นละ
มันเที่ยงเลย
เหาะเสือบ่เที่ยง
นี่แหละมันสิบายที่นี่ ชีวิตมงคลเลย
เดี๋ยวดีนะ
เออ
พี่เอ็มมันขึ้นกับบ่ซั่น
จะไปช่วยมันซะ โอ้ยยาแต่บริขึ้นเนาะนั่นก็ได้ ให้แม่ไว้รถตัวก็บอก
นี่แต่ใบตอง ลมลมเลยมันแดดแดดหักลม คันว่าสิฮ้อนอีหลีก็บ่แม่นคันว่าสิหนาวก็บ่แม่นว่าซั่นซะ พอดี บ่ฮ้อนบ่หนาวว่าซั่นซะ อ่ะคลิปนี้ก็มีมอนลาเด้อ <laughs> โอเคบาย